สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้ครับมาเจอแอร์ตัว Daikin นะครับ รุ่น เอฟ ที เค นะครับ ยู คิว ศูนย์ เก้า ห้า วี สอง เอส นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ คือไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คอาการตามๆกันนี่แหละครับ เปิดเครื่องนะครับ เพื่อมาเช็คตัวข้างนอก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็สังเกตรอบนึงแล้วครับ พัดลมทำงาน ทุกอย่างข้างในทำงานปกติครับ <laughs> เลย เราเล็งมาที่ตัวข้างนอกนะครับ เนี่ยครับ ข้างนอกทำงานนะครับ พัดลมทำงานคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ มันเริ่มจะ speed ตัวเองนะครับ อินเวอร์เตอร์ก็จะ speed ด้วยตัว
สามจุดเจ็ด
ผลักตัวเองแบบเบาๆ แล้วก็เริ่มขึ้น เรื่อยๆเนี่ยแหละครับ ตัวนี้นะครับตามเพจแล้วนะครับ มากินกระแสอยู่ที่ประมาณ สามจุดสี่ นะครับ สามจุดสี่ แอมป์นะครับ ตอนนี้ speed อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เนี่ยแหละครับ
ประมาณห้านาทีตัดรอดู
ก็ตามตามอาการด้วยกันนี่แหละครับ ที่แจ้งคือลูกค้าบอกว่าไม่เย็นนะครับ ก็มาตามอาการพร้อมๆกันนี่แหละ
เย็นป่ะ ไปเอาบันไดมาเลยเอาบันไดมายัง
แต่ตอนนี้มันทำงานได้ปกติครับ ข้างนอกข้างในนี่แหละครับ
ครับ
มันเริ่มจะ speed ตัวเองนี่แหละครับ ไฟเลี้ยงปกตินะครับ ไฟเลี้ยงแล้วก็สัญญาณพันปกตินะครับ ที่วัดนะครับ ตอนนี้ก็ค้นหาความผิดปกติของเครื่องนี่แหละครับ ว่ามันเป็นที่อะไรนี่แหละครับ มาพร้อมๆกับ เอฟ ซี นี่แหละครับ เนี่ยครับตัดแล้วครับ คือคอมเพรสเซอร์ทำงานแป๊บเดียวตัดนะครับ ที่จับกระแสได้ตอนหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง เนี่ยแหละครับ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ตัดการทำงานนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเช็คโค้ด error ของ เอ็ม ซี ยู ข้างในนะครับ มันจะมีบันทึกไว้ไหมนะครับ เดี๋ยวเช็คที่รีโมทนี่แหละครับ กดที่ off แล้วก็อุณหภูมิขึ้นลงค้างไว้นะครับ ให้มันขึ้น เอส ซี นะครับ เราต้องมากดข้างนอกครับ อย่าไปกดข้างในเผื่อสัญญาณมันจะส่ง แล้วก็ตัว เอ็ม ซี ยู มันจะลบข้อมูลเก่าออกนะ
ฟังเสียงปิ๊บสองครั้งเลย
เนี่ยครับกดที่แฟนครับ ให้ข้างหน้ากระพริบครับ แล้วก็กดไปเลยนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงมันจะ
อืมนี่แหละ
ถ้าตัว
L ใช่ป่ะ
ข้าง
L
ตัวโค้ดข้างหน้านะครับ
เดี๋ยววนดูอีกรอบนึง
มันจะกระพริบสองครั้งนะครับ นั่นก็คือแจ้งแจ้งการผิดปกตินะครับ สังเกตนะครับ
อืม
L เรากดแทนไปตัว
มันตัว L นะครับตัว L มันจะกับมันจะบีบสองครั้งครับ buzzer จะร้องสองครั้ง
เลขที่สอง เพื่อเช็ค error มันจะปี๊ดยาวทีนี้
นั่นคือฟ้อง error code ตัวแรกนะครับ ก็วนดูอีกรอบก็ได้
อืม
แอล ห้า นะครับ
L ห้า
ฟังเสียงนะครับ
เดี๋ยววนอีกรอบนึงนะ
ครับ เพื่อความชัวร์
เนี่ยตัวที่สองครับ ถ้าตัวที่สองต้องบีบยาวนะครับ วนดูนะครับ ด้วยหลักการก็เหมือน อี พี ที่ผ่านมาแล้วครับ การเช็คโค้ดนะครับ ถ้าตัวที่สองถ้ามัน error เนี่ยแอล
เป็น แอลห้านะ
ห้า มันก็บีทยาวอะครับ ครับ ถ้าเป็น แอล ห้า นะครับ สภาวะกระแสเกินแบบฉับพลันนะครับ ของ inverter นะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงขาออกนะครับ คือถ้าพูดง่ายๆกับ ไอ พี เอ็ม นะครับ มีผิดปกตินะครับ
อ่ะวัดกัน
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรารื้อแผงแล้วกันนะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายไป
แล้วก็เดี๋ยวผมจะถอดวัดดูนะครับ
จัดเลยพี่
นี่
เอาไปใกล้สุดนะใกล้ให้เห็น
ผมได้ถอดรื้อนะครับ กดรื้อแล้วผมก็ถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ เอาง่ายๆ ตอนนี้ที่ผมวัด ผมที่ถอดมาวัดคือตัว C นะครับตัว
ก็วัดของดีเนี่ยครับ
C ที่มันชอบเสียกันนะครับ ของไดกินกับตัว
วัดของดี
ไอ พี นี่แหละครับ ผมได้มี ไอ พี ตัวใหม่มานะครับ ผมได้เตรียมมาแล้ว แล้วผมก็วัดขานี่แหละครับ
ไม่ขึ้นนะ ถ่ายอยู่ใช่ไหม
เนี่ยครับ
ครับ
ไม่ขึ้น
วัดขาเทียบยังไง ผมก็
ไม่ขึ้น
ขอเสียเวลาเลย ผมถอดเลยนะครับ ผมถอดแล้วก็วัดขา
ไม่ขึ้น
เพื่อเอาไว้เป็น
ไม่ขึ้น
plan นะครับ ไว้เป็น plan ว่า
ไม่ขึ้น
ให้ เอฟ ซี ให้ผมดูก็ได้ <laughs> ผมก็ถอดเลยครับอาศัยถอดเลยเสียไม่เสียผมไม่รู้
อันนี้ไม่ขึ้นศูนย์โอห์ม
ผมจะถอดวัดตัวจริงมันนี่แหละครับ
ศูนย์โอห์ม
ว่าความต้านทานมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ศูนย์โอห์ม
ขาหนึ่งขาสองขาสามเนี่ยครับ
ศูนย์โอห์ม
ที่ผมเขียนไว้นะครับ
ศูนย์โอห์มจะไปเร็วหน่อยนะ
ครับ
ศูนย์โอห์มเลือกสลับสายเดี๋ยว set zero อีกรอบหนึ่งเพราะความต้านทานต้องได้โอเคสายเจ็ดโอห์มเจ็ดโอห์มเจ็ดโอห์มเอาเอาเจ็ดโอห์มก่อนเจ็ดโอห์ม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 มาที่เท่าไหร่ละหนึ่งห้าไม่ใช่เออเนี่ยอันนี้หนึ่งหนึ่งห้ายี่สิบยี่สิบยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
อ๋ออันนี้เราลืมเขียนเจ็ดโอห์มเจ็ดโอห์มที่จริงเราวัดแค่สามใช่ไหมอันนี้ต้องยี่สิบเนาะ
ใช่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่ตัวนี้
เป็นต่อพลังไว้
ยี่สิบโอห์ม
ยี่สิบโอห์มสามตัวท้ายยี่สิบโอห์มหมดเลย
สามตัวท้ายยี่สิบโอห์มยี่สิบโอห์มโอเคต่อไปสองสองสามนะตัวนี้เอาสีดำก่อนให้เหมือนเดิมสีดำขั้วบวกนี่แหละถ้าตามก็เนี่ยสองนะ
ครับ ขึ้น
ไม่ขึ้น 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 ศูนย์โอห์ม โอห์ม ศูนย์โอห์ม เท่ากับหน่อยเอาให้มันดูดีหน่อย ศูนย์โอห์มเท่ากับ ศูนย์โอห์ม เท่ากับศูนย์โอห์ม
สลับ
นี้สลับแดงมานี่ใช่ไหม ไม่ขึ้น ศูนย์โอห์ม อันนี้เท่าไหร่เจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม
สองอะไรวะเนี่ย สอง สองสามสองสี่สองห้า สองห้าเจ็ดโอห์มนะ
สองห้าเจ็ดโอห์ม
อยู่ตรงไหนแล้ววะ อันนี้
ตัวสลับ
อันนี้สลับนะศูนย์โอห์มนะ
ครับ
ศูนย์โอห์มอันนี้ก็ศูนย์โอห์มนะ
ครับ
สองห้าเท่าไหร่นะเจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม เดี๋ยวมันจะรู้ อันนี้สองห้าเจ็ดโอห์มเนี่ย
โอเค
สองหก
สองหกศูนย์
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์ม ทีนี้ตัวนี้ เท่าไหร่สามสี่ใช่ไหมเอาสีดำเลยแหละ
ใช่ครับ
set zero รอบนึงทำได้เริ่มป่ะโอเค สามสี่ ศูนย์โอห์ม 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 เดี๋ยวเอาอีกรอบนึงเป็นเป็น โอห์ม โอห์มศูนย์โอห์มศูนย์โอห์ม
ส่วนโอห์มทั้งหมด
ศูนย์โอห์ม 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 ทีนี้ สลับใช่ไหม
สลับข้าง
สามสี่ใช่ไหม
ครับ
สาม ศูนย์โอห์ม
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 เจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์มเจ็ดโอห์มคือสามหก
เจ็ดโอห์มสามหกตัวเดียวที่เหลือศูนย์หมด
ศูนย์โอห์ม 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 สามหกเจ็ดโอห์มใช่ป่ะ เจ็ดโอห์ม ก็ศูนย์โอห์ม ใช่ป่ะ ประมาณนี้เนาะโอเค
ตัวนี้ค่าออกพี่
อะไรนะ
มันเกิน มันมีแค่หนึ่งสองสามสี่ตัวเองที่เขียนห้าขา
อ๋อเสียเขียนห้าครั้ง
ครับ
ค่าทิ้งโอ้
ค่าออก
กล้าออกเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เออ
อ่า
เนี่ยโอเค
ต่อไป
สี สีดำสีแดง สี่เท่าไหร่สี่ห้า
ต่อไป สี่ห้า ศูนย์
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 ศูนย์ ศูนย์โอห์ม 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 สลับข้าง
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ เจ็ดโอห์ม
เจ็ด
ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์มอันนี้เท่าไหร่นะเจ็ด
เจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม โอเคเหลือไม่กี่ตัวละ
ไปขาห้า
โอเค ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์ม
โอเค
ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์ม สลับข้าง
สลับฝั่ง
ศูนย์โอห์ม
หนึ่งโอห์ม
ทีนี้เหลือหกเจ็ด
หกเจ็ดตัวเดียว ศูนย์โอห์ม สลับ ศูนย์โอห์ม
ศูนย์โอห์ม ศูนย์โอห์ม เอาง่ายๆนะ
ตัวที่เราวัดไปนะครับ เป็นตัวเทียบกับของดีนะครับ
ฝั่งนี้เราไม่วัดหรอก
เดี๋ยวเรามาวัดของที่ว่าเราตีว่า
เราวัดแต่ฝั่งทางนี้ฝั่ง
เสียหรือไม่เสียไม่รู้อะครับ
ฝั่งเอาพุตเนี่ยเขาเรียกเอาพุต
แต่ตัวที่เราวัดข้างต้นเนี้ยครับ
ขาออกไปเลี้ยงคอมเพรสเซอร์เนี่ย
เป็นของที่เราสั่งมาใหม่นะครับ
เราวัดแค่ขานี้อันนี้
เบอร์เดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาวัดตัวที่เราถอดออกนี่แหละครับเทียบกับตัวที่ดีนี่แหละครับ
โอเค ปิด จะถ่ายตรงนี้ไว้ให้แก พอละปิด เดี๋ยว ออกมาเนี่ยเพื่อเรามาวัด เพราะวัดในวงจรมันวัดไม่ได้ มันความต้านทานอย่างอื่นมันพ่วงไปด้วย
ครับ
นะเอาตั้งแต่ เนี่ยนะตามนี้นะ ดูเลยเนี่ย ไม่ขึ้นเหมือนกันใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอืมสลับข้างนะดูว่ามันขึ้นเหมือนกันป่ะ ขึ้นเจ็ดโอห์มเหมือนกันใช่ป่ะ
เจ็ดโอห์มครับ ตัวสองเจ็ดโอห์ม
เจ็ดโอห์ม เจ็ดโอห์ม ยี่สิบโอห์มเหมือนกัน
ยี่สิบโอห์ม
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 ยี่สิบโอห์ม เดี๋ยววัดต่อเลย
อืม
ยังไงก็วัดแล้วสองสามไปเลยเนาะ
ครับ
เออ
ศูนย์
ศูนย์เหมือนกันป่ะ
เหมือนกัน
ศูนย์เหมือนกัน
ศูนย์ เหมือนกัน
ศูนย์เหมือน
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เหมือนกันปะ
เหมือนกันหมด
ศูนย์
เหมือนกันทุกขา
อ๋อทุกขาเนี่ยโอเคสลับนะ
ครับ
สองสามสองสี่ไป
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์
เนี่ยมันต้องขึ้นเจ็ดใช่ป่ะ
เจ็ดโอห์มเหมือนกัน
เจ็ดโอห์มอันนี้ก็ต้องศูนย์
ต้องศูนย์
ต้องศูนย์โอเค ทีนี้ สามสี่
การวัดครั้งนี้นะครับ เป็นการวัดแค่ขาออกของ
ศูนย์
ไอ พี เอ็ม นะครับ
ศูนย์
อย่างน้อยแล้วก็ตรวจสอบ
ศูนย์
ได้ประมาณ
ศูนย์โอเค
หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
สลับ
ด้วยประมาณนี้นะครับผม
ศูนย์
ศูนย์
จับแป๊บนึง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อันนี้อันนี้เจ็ด
เออนี่เจ็ด ตัวนี้ใช่ป่ะ
ครับเท่ากัน
อืม
สุดท้ายศูนย์
ศูนย์โอเค ทีนี้ เหลือไม่กี่ตัวละ ฝั่งนี้แล้วใช่ไหมฝั่งฝั่งนี้
อ่าสี่ขาสี่
ต้องศูนย์โอห์มหมดใช่ป่ะ
ครับ
ศูนย์
แต่เวลาประกอบนะครับ ผมจะเอา
ศูนย์
ศูนย์เหมือนกัน
ตัวใหม่นะครับเข้าไป
สลับข้าง
เพราะว่าตัวเก่าที่การถอดออกมานะครับรู้สึกว่ามันจะมีขาหนึ่งที่มันหักครับผมก็
ศูนย์ ศูนย์โอเค ทีนี้เหลือห้าหกกับหกห้าเอ้หกเจ็ด
จะใส่ขาไอตัว ไอ ซี ตัวใหม่ที่เราสั่งมา
ศูนย์
ใส่ไปแทนเลยนะครับ
เฮ้ยพี่ขาขาขาสี่เจ็ดสลับไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเจ็ดเหรอ
ไหน
ทำไมขาไม่ไม่ขึ้นเจ็ด
สี่เจ็ดใช่ป่ะ
สี่เจ็ดอ่าขาสี่กับขาเจ็ด
อ่ะขาสี่ ขาสี่อ่ะ อันนี้สี่ห้า ไม่ขึ้นสี่หก
อืมไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อ่า
สี่เจ็ด
ไม่ขึ้นอ่าสลับครับ
ไม่ขึ้นอ่ะสลับนะ สี่ห้า ไม่
ศูนย์
ศูนย์สี่หก
หกศูนย์
ศูนย์สี่เจ็ดก็ขึ้นไง
เนี่ยสี่เจ็ดอ่าตะกี้มันไม่ขึ้นรอบแรก
เพราะพี่วัดเร็วไปโอเคก็คือของมันไม่ได้เสียหรอก
จิ้มจิ้มไม่โดน อ่า
เราถอดมาเทียบให้ ใส่ยากนะ
ปิดแล้วนะ
ปิดแล้ว
เดี๋ยวเรา มาวัดตัวตัว C เลยนะครับ ตัว ยี่สิบไมโครนะ
ต้องใกล้ๆหน่อย เราจะวัดตัวเสียก่อนนะ เดี๋ยวเซตไปที่ หนึ่ง เค ค่าวัดค่า C ตัวเนี้ยทำหน้าที่เก็บประจุจ่ายประจุนะ ให้ดูสเกลนะ สลับ มันจะขึ้นแล้วก็ลงอ่ะ อีกมือหนึ่งจับไปครับอย่าให้มันเยอะ โอเค ไม่ขึ้นใช่ป่ะ
ไม่ขึ้น
โอเคสลับข้าง ขึ้นแล้วก็ลงใช่ป่ะ
ครับ
เออนี่คือคาปา จับไว้อีก กล้องจับอยู่ใช่ป่ะ
ครับ
ขึ้น มันขึ้นประมาณนี้ใช่ป่ะ
เนี่ยเอาใหม่พี่อีกที
แล้วก็ต้องสลับครับ
อ๋อก็วัดอ่าขึ้นประมาณห้าสิบแล้วก็ลง
ประมาณนี่สามสี่สิบ โอเคประมาณสี่สิบแล้วก็ลงใช่ป่ะ
ครับ
ยี่สิบไมโครนะไปดูตัวใหม่นะ กดเหมือนเดิม มันจะขึ้นเยอะกว่าเดิมแล้วก็ลง คือถ้าพูดง่ายๆตัวนี้เสื่อม ความจุมันมันไม่ได้ไงแต่เนี่ยเห็นป่ะ
อืม
สวิงเกือบห้านะ สลับค่ายก็ได้
ปึ๊บอืมเกือบห้า
เนี่ย เกือบห้า มาถ่ายตรงนี้ ความจุเท่ากันเนี่ยยี่สิบไมโครฟารัดเนี่ย แต่คือการเก็บประจุไม่เท่ากันหมายความว่ามันเสื่อมจากจากถังน้ำอ่ะที่ใหญ่ ทีเนี้ยมันรั่วไงมันเก็บไม่อยู่ เออ
อ่ามันมันอาจจะ มีรอยร้าวรอยรอยแตกรอยรั่วอ่า
เสื่อมของมัน รอยร้าวรอยแตกแต่ตัวเนี้ย
เสื่อมอันนี้ของใหม่
ของใหม่มันยังถังมันยังไม่รั่วเออโอเคนะ
อ่า โอเค
เนี่ยหลักการแค่นี้โอเค เปลี่ยน ปิดเลย
ครับเดี๋ยวเราเอาตัว ไอ พี เอ็ม ตัวใหม่ที่เราสั่งมานะครับ ประกอบไปนะครับ เพราะว่าตัวเก่าที่เราวัดก็ไม่ได้เสียนะครับ แต่มันขามันหักครับจากการถอดนี่แหละครับ เดี๋ยวเราเอาตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ การวัดของตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ
ยากยาก
มันก็สามารถเช็คได้ถึง หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าที่เราวัดตามวงจรนะครับ มันก็ได้ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่ยังไงผมก็เลย อยากจะถอดนะครับ ผมอยากจะถอดวัดตัวจริงๆของมันด้วยล่ะครับ ก็เลยถอดออกมานะครับ เพราะว่าผม <laughs> ได้มีตัวใหม่มา ผมก็อยากจะวัดตัว ตัวที่มาจากบริษัทนี่แหละครับ อะไรที่มาจากบริษัท แล้วก็ตัวที่เราถอดออกมา ที่ว่าเรายังตีดีเสียไม่ได้ครับ มาวัดเทียบนี่แหละครับ ให้เป็นข้อมูลสำหรับผมด้วยนี่แหละครับ แล้วก็ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างนี่แหละครับ เอาไว้เปรียบเทียบกันนะครับ ผมวัดแค่ขาออกฝั่งไปที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ อีกที่เหลือประมาณ ยี่สิบ ขาผมยังไม่วัดนะครับ เพราะมันจะเยอะไป เราวัดแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเวลาประกอบแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปรันงานหน้างานจริงนะครับ ข้างบนนะครับ ผมมาลงมาข้างล่างนะครับเนี่ย บ้านลูกค้าเป็นบ้านสองชั้นนะครับ เพราะข้างบนไม่มีพื้นที่ในการทำงานนะครับ ผมก็เลยมาลงมาข้างล่างเนี่ยครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นไปประกอบนะครับ ขึ้นไปรันประกอบเนี่ย ด้วยประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวเราเอามาประกอบพร้อมๆกันนี่แหละครับ แล้วก็รันพร้อมๆกันว่าที่เราเปลี่ยนไปมันสามารถรันงานได้ไหมนะครับ มีผิดปกติของเครื่องไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเปลี่ยนตัวคาปา ยี่สิบ ไมโครฟารัด แล้วก็มี ไอ ซี ตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ เปลี่ยนไป เอาของใหม่เข้าไปนะครับ เพราะตัวของเก่าการถอดมามันทำให้ขาหักนะครับ ขามันหักผมก็เลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยนะครับ ก็หมายความว่าอาการของ แอล ห้า นะครับ มีการเปลี่ยนเพื่อ test นะครับ สองตัวนะครับ คือตัว C แล้วก็ตัว ไอ พี เอ็ม นะครับ สองตัว แล้วก็มา test test พร้อมๆกันนี่แหละครับ แต่ที่จับตัวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ตัว C นะครับ มันเสื่อมนะครับ เสื่อมค่านะครับ ความจุมันไม่ได้นะครับแต่ตัวแอร์รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มันฟ้อง Error แอล ห้า นะครับ เป็นความผิดปกติของการส่งกระแสไอแรงดันกระแสขาออกครับ ก็คือตัว ไอ พี เอ็ม แล้วก็ตัวคาปาเนี่ยนะครับ มาควบคู่กันไปอยู่ในขาออกที่จะไปตัวหัวหลักคอมหรือว่าตัวคอมเพรสเซอร์นี่แหละครับ มันจะมีสองตัวเนี่ยครับ ผมก็เลยเปลี่ยนยกชุดนะครับรอแป๊บนึงครับ ขอประกอบแป๊บนึงครับ สาย temp ก็มีแค่สามเส้นนี่แหละครับ ฝั่งท่อ liquid แล้วก็ฝั่งอุณหภูมิข้างนอก แล้วอีกเส้นหนึ่งก็ไปก่อนจะผ่านไป expansion valve ฉีดไปข้างในนี่นะครับ มีแค่นี้นะครับ สายเซ็นเซอร์นะครับ สายโทมิเตอร์นี่แหละ เดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วก็รันรันพร้อมๆกันนี่แหละเนี่ยครับ ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวรับมาพร้อมกันเนี่ย เปิดมาครับ พัดลมทำงาน คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เพราะว่าที่เราจับตัวได้แค่ตัว capa นะครับ ความจุมันไม่ได้นะครับ ทุกอย่างทำงานปกตินะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานมันเริ่มจะ speed ตัวเองนะครับ รอบก่อนหน้านี้มันสามารถ speed ตัวเองได้ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ตัดดับเลยนะครับ ทำงานได้ประมาณไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ จากที่คอมเพรสเซอร์ run งานนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีครับ เราดูการในการโหลดกระแสของมันนะครับ มันจะพยายามผลักตัวเองครับ ใน step ของการผลักตัวเองไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ผลักตัวเองตั้งแต่กระแสเบาๆ แล้วก็กระแสเพิ่มกระแสขึ้นนะครับ เพื่อให้การทำงานของคอมเพรสเซอร์แรงขึ้น การฉีดน้ำยาได้เยอะขึ้นเนี่ยครับ เนี่ยเริ่ม speed ตัวเองแล้วครับ หนึ่งจุดสอง จะขึ้น หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะรื้อแผงเพื่อเอาไปซ่อมนะครับ มันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แล้วก็สั่งตัดนะครับ ทำงานได้ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ถ้าดูสเกลเวลานะครับ อยู่ประมาณนั้นนะครับ เรารอดูพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่เราจับตัวได้แม่นๆเลยก็ตัว capacitor นะครับ ยี่สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ความจุไอ้มันความจุไม่ได้ครับ มันเสื่อมนะครับ เราได้เปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยว run พร้อมๆกันนี่แหละครับเดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้ก็รอว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมก็เลยวัดแรงดันไฟและกระแสไปพร้อมๆกันนี่แหละเนี่ยแรงดันไฟนะครับ แรงดันไฟปกตินะครับ เดี๋ยวดูก็ดูสัญญาณพันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัญญาณพันปกติครับ สัญญาณพันก็ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกินกระแสนะครับเนี่ยครับปกตินะครับ สวิงขึ้นลงนี่นะครับ ห้าสิบ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า แล้วนะครับ กำลังขึ้นที่สองนะครับ ก่อนหน้านี้ หนึ่งจุดสอง ก็ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้กินกระแสที่สองแอมป์แล้วนะครับตอนนี้เครื่องรันงานได้นานพอแล้วนะครับ นานประมาณเกือบเจ็ดนาทีแปดนาทีแล้วนะครับ ยังรันงานได้ต่อนะครับ สองจุดสาม สองจุดสี่ สองจุดห้า สองจุดหก ตอนนี้กำลัง speed ตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องก็ทำงานได้นานพอสมควรนะครับประมาณ สิบ นาทีแล้วนะครับ สเกลอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับกำลัง speed ตัวเองนะครับ ครับตอนนี้นะครับอุณหภูมิข้างในปกตินะครับเย็นปกตินะครับเครื่อง
ฟังเสียงมันไหม
run ได้ประมาณสามสิบ
ฟังเสียงมันนะ
นาทีแล้วนะครับไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
อะไรนะ
กระแสก็ตอนนี้โหลดได้ประมาณ สามจุดสอง นะครับ
อ๋อไม่มีมันตัดเหรอ
ผมขอส่งงานลูกค้าเลยนะครับ
นะเอาอุณหภูมิปรับไว้เท่าไหร่ สิบเก้าแล้วโหมดแหละโหมดคูล
อาการที่เราเช็ค เจอนะครับตัว แอล ห้า มันอะไรมัน
เอา
error ที่ แอล ห้า นะครับ เราได้ทำการเปลี่ยน
อ่ะเดินอีกแล้ว
ตัว capa ยี่สิบ ไมโครฟารัดแล้วก็ตัวไอพี
ประกอบสนิทแล้วเนาะ
เอ็มนะครับ ก็ run งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการประกอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
รอดูอีกรอบ มันไม่กระพริบเนาะ